งามจากคุ้มวัดศรีธรรมราม คุ้มบ้านท่าศรีธรรม ชุมชนบ้านท่าศรีธรรมตั้งอยู่บริเวณที่ราบลุ่มติดกับแม่น้ำชี บุ่งน้อยบุ่งใหญ่ที่มีสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวชุมชนนั่นก็คือเจดีย์หลวงพ่อพระสุขวัดศรีธรรมราม รวมถึงมีพิพิธภัณฑ์พระเทพสังวรยาน หลวงตาพวงสุขินทริโย เพื่อสักการะบูชา ชาวชุมชนมีอาชีพ รับจ้างธุรกิจส่วนตัวประมงค้าขายและรับราชการ วัฒนธรรมประเพณีจะสานสัมพันธ์กับศาสนา ปฏิบัติตามความเชื่อ เช่น การบูชาพญาแถนก่อนฤดูทำนา ประเพณีบุญบั้งไฟ ซึ่งสืบสานวัฒนธรรมกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ประชากรในชุมชนส่วนใหญ่ยังเป็นพี่น้องกัน จึงมีความรักใคร่สามัคคีในชุมชน โดยคุณจำเริญภูมิเลศสุนทรประธานชุมชนบ้านท่าศรีธรรม พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับบ้านท่าศรีธรรม
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานแรงสิจูงแขนเพิ่นมาเบิง วัฒนธรรมยังโจโก มันสิแรงได้จังใดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ไทย ย โอ้ยหมู่ไทยเฮาเอ้ย นับว่าเป็นบุญล้น
อดีตแชมป์เก่าขบวนแห่สวยงาม 7 สมัยซ้อน
ได้เกิดบนแผ่นดินไทย นับว่าเป็นบุญหลายเกิดเป็นไทยภูมิใจแท้ ขอปวงไทยทั้งลาองค์ราชา ผู้ยิ่งใหญ่ พ่อเอ่ยพระบารมีด้านไทย หมู่เฮาได้เจ้าอยู่ดี เจ้าเอ๋ย โอ้ ไทยเอ้ย โอ้นี่บุญไทยเฮาเอ้ย ปวงขยอมือน้องอวยพระพรพ่อหลวงไทยเฮาเอ้ยวชิระพ่อไทย พระชนได้เจ้าหมื่นปี พระบารมีปกเก้า บ่าวผู้ไทย เจ้าเอ๋ย พระเมตตาพ่อหลวงท่านก็ประทานให้ ของไทยเฮาเอ้ยหมู่เฮาคุ้มวัด สีทำใด ทำกินตามห้อยบาทเจ้าหมู่เฮาได้นั้นแม่นอยู่ดี หนีไกลความจน พ่อหลวงเอ๋ยขอพระองค์ทรงเจริญมั่งมี พ่อไทยเฮาเอ๋ยพระองค์อย่าได้มีหล่นใด ปวงสนไทยทุ่งทั่วนาประชาน้อมเอินทรงถวาย พระพรชัยเอ๋ย ข้าพระพุทธเจ้า ทุกหมู่เหล่าชาวยโสธรน้อมถวายพระพรแด่องค์พ่อหลวงชาวไทย ด้วยพระเมตตาแก่ประชาไม่เคยเหือดหายซาบซึ้งในน้ำพระทัยประทับแนบใจลูกไทยทุกคน ขอปวงเทวาสถิตเบื้องฟ้าเบื้องบนอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลบันดาลดลให้พระพ่อเจ้า พระเกษมสำราญพระชนมันยืนยาวเป็นมิ่งขวัญไทยนานเรา โอ้พระพ่อเจ้า ทรงพระ เจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าขบวนฟ้อนลำคุ้มวัดศรีธรรมาราม
บุญประเพณีอีสานเฮานี้ ที่มีมานาน พวกเราลูกหลานชาวยโสธรคุ้มวัดศรี มาห่วมบุญบั้งไฟมวนขบวนฟ้อนรำ สานตำนานบุญบั้งไฟใหญ่หัวใจสะออนเป็นตาอ่อนซ้อนทั่วแดนอีสานมาสืบตำนานขอฟ้าขอ ฮีตของเลิศแม่นเมืองยโส
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเสิร์งบังไฟอยู่เมืองยโสธรน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เฮาเฮาเฮา โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
โอมนะโมพุทโธเป็นเขา
ไหวพระเจ้าองค์เถิดนาโท
ไหวพระเจ้าองค์เถิดหน้าโท
ว่านะโมสังโฆพร้อมพำ
ว่านะโมสังโฆพร้อมพัง
ไหวพวกกำแขนไทยเทิงบ
ไหวบ่กำแขนไทยทั้งหมด
น เป่าพระคนไอที่มาซุ่มซืน
ป่าพระคนเทมาส่งซื้อ
ตกมาพื้นผืนให้พื้นนา
โตมาพื้นพื้นให้พื้นนา
ทำลงมาจะผู้ข้าห้องโอ
ลงมาถึงขาห้องหก
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ ว่าแล้วโอพวกเสิร์เฮาโอ
ละโอหกเสิร์ฟโอ
ขอเราโทมาอยู่มาโยน
ขอเราเธอมาโยมาโย
ก่อนเจ้าป้อนเราคาลีลา
ละออกคาลีลา
ต่อสัทธาละผู้ข้าเห็นแห
ต่อสถานผู้ขาเห็นแหง
ง ให้คักให้แน่สมบูรณ์พญามาร
ให้ข้างให้แน่สมบุญพญามา
ให้มวลให้งานละเสียงกันโกโก
ให้มวนให้งานเสียงกันโกโก้
โอเฮาโอเฮาเฮาโอ
โอ้เฮาเฮาเฮา
ขอเราโทษน้ำอีกจักแก้ว
ขอเราโทษน้ำอีกจักแก้ว
เฮ็ดแก่แล้วสิพาเที่ยวจักก่อน
เฮ็ดเดียวแล้วสิพาเที่ยวสักก่อน
จบคนตาวอนคนไทยหิงอ่อนก่อนอ่อนอ่อนละผู้เสิงบังไฟหอน ปีใหม่ขอฟ้าขอฝนเพราะเป็นมงคลให้ไหลมาแน่จังหน่อยหลานนั้นกะเลี้ยงทางลายดินแห้งไงก็ฝนตกค่อยๆคนฟ้อนวาทาลีลาได้เห็นบุญตาก็ฟ้อนหวานไปลอยคนงูสิพาเที่ยวนะจักหน่อยคนงูสิส่วนเที่ยวนะจักหน่อยอย่าฝ่าหน้าลอยสิส่วนเที่ยวสันดอกมา มาชมหินบังไฟใหญ่พาน้องทัวในถิ่นเมืองลามนยโสธรงามเอาเลือผู้สาวคนเหนือตาหวานตาคมสินค้าหลากหลายมหาชมสินค้าหลากหลายมหาชมขอเชิญทุกคนเที่ยวอีสานบ้างไฟ เชิญมาทางเมืองหมากไฟโกเชิญมาทางเมืองหมากไฟโกถิ่นเมืองแตงโมนี่นะหวานอร่อยเสียงมวนโฮเซลดังมาเจ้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 าจักหน่อยใส่เสียงดนตรีบุญประเพณีอีสานเฮาเด้อของดีไหลเด้อเชิญมาจังดีเมืองยโสธรยินดีตอนยินดี ตอน โอแดนอีสานนี่คือถิ่นฐานของบ้านเฮา มวนบ่มีตรง มาเที่ยวชม โมราณ ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรม มาบวนมาป้อนบ่มีตรมพาท่านเที่ยวชมยโสธรดินแดนถิ่นเมืองอีสาน พี่น้องเอ๋ย ไก่ก็ขอให้ไก่แต่บ้านหัวให้หน้าสวน ไก่ก็ขอให้ไก่แต่ม้วนหมู่เฮือนกับเรา ส่วนว่าว่าจะเว้าสองเฮาอย่าได้ห่าง ต่างคนอยู่ตอกต่างบ้าน แต่ความเมาอย่าห่างกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับมื้อนี้พวกลูกหลานคุ้มว่าศรีธรรมารามขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ สมควรแล้วนะสมควรแล้วนะสิขออำลาญาติพี่น้องหากมีต่างบ้านพ้องบ้านเพื่อนก็ยังมีอย่าได้หนีไกลกันให้แสงตะวันส่องฟ้าอย่าได้หนี ไปหน้าขอจงให้ช่วยอำนวยพร ขอจงให้ช่วยอำนวยพร สิได้จองจากแล้วละลาหมู่เจ้าลาก่อน พวกหมู่ข้อยสิขอจอนจากแล้ว จากแล้ว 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 สิไปหน้าแม่นมาหลัง โอ้ยนั่นละนา นานวลนา ละนานานวลนา มาสมเขาก่อนดอกนวลแล้ว ลาละเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะท่านผู้เกียรติที่รักทุกท่านคะขณะนี้นะคะท่านกำลัง ชมการประกวดขบวนแห่บั้งไฟสวยงามนะคะและขบวนแห่บั้งไฟโบราณนะคะขบวนที่กำลังผ่านหน้าท่านผู้ชมไปในขณะนี้นะคะก็คือขบวนคุ้มวัดศรีธรรมารามนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเคลื่อนขบวนนะคะออกจากประรำพิธีจากกองอำนวยการไปที่จุดที่2นะคะซึ่งจุดที่จะให้คะแนนนะคะให้กับผู้เข้าประกวดนะคะแต่ค่ะ ขบวนที่จะถัดไปคือคุ้มวัดดอนพระเจ้าให้หยุดก่อนนะคะตอนนี้นะคะเราจะหยุดก่อนนะคะจะ ค่ะตอนนี้พญานาคนะคะจากขบวนวัดศรีธรรมรามจะพ่นน้ำนะคะและก็จากเทศบาลเมืองยโสธรค่ะ พญานาคตัวใหญ่นะคะจากเทศบาลเมืองยโสธรนะคะมาด้วยรถสีแดงค่ะกำลังจะพ่นน้ำให้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ ค่ะกำลังจะเคลื่อนเข้ามานะคะตอนนี้ ขบวนรถน้ำกำลังจะฉีดพ่นน้ำให้กับท่านผู้มีเกียรติได้เย็นสบายชุ่มฉ่ำนะคะตลอดงานค่ะเพราะช่วงนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วนะคะ ตอนนี้มาแล้วค่ะพญานาคสีแดงตัว